สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคำตุ้ยเชียงตุงกับน้องแสงยอดอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็มาเปิดคลิปที่ถนนนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวดูสวนสวนถั่วลิสงแล้วก็ข้าวโพดเนาะ
ใช่แล้ว
ไปวันนี้จะพาไปเที่ยวบนภูเขากันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากฝนตกมา สองสามวันติดกันแล้วเนาะ
สองสามวันใช่แล้ว
ใช่เพราะว่าถนนก็แฉะมากออกไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ต้องขึ้นเขาลงเขาไปเที่ยวทุ่งนาอย่างเดียวนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวดูบนภูเขานะคะ ว่าถั่วลิสงกับไอ้ข้าวโพดที่เราปลูกไว้นานแล้วเนาะตั้งแต่ปลูกแล้วไม่ได้ไปดูเนาะ
ใช่แล้ว
ว่ามันโตหรือยังเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ไปดูวิวสวยๆกันค่ะไปค่ะ สวยไหม
ไม่รู้สวยไหม
นางเอกเราสวยไหมวันนี้
ไม่ได้แต่งหน้านะ
หน้าสดค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวบนภูเขากันนะคะ ไปกับคุณแม่ค่ะ คุณแม่ไปนู่นแล้วค่ะ ไปเที่ยวบนภูเขาไปดูข้าวโพดกับถั่วลิสงที่เราปลูกไว้นะคะ ว่ามันโตหรือยังนะคะ เนื่องจากที่เราปลูกไว้ก็ไม่ได้มาดูแลนานเลยเนาะ
สองสามเดือนได้แล้วมั้ง
น่าจะ ไม่น่าจะเป็นขึ้นเป็นหญ้าหมดแล้วมั้งเนาะ
ใช่แล้ว ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ไปดูกัน
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ไม่ไอฝนนี่ก็แปลกเนาะ
อืม
ไม่ตอนที่เขาทำนา
ไม่ตก
ไม่ตก <laughs> พอเขาทำนาเสร็จตก
ทำเสร็จแล้วตก ใช่
สามวันสามคืนแล้วนะคะ ถนนนี่แฉะมากเลยไปไหนไม่ได้นะคะ
ลื่นๆไหลๆ
ใช่ เอามอไซค์ออกจากบ้านก็ไม่ได้ค่ะ
ดูลองให้มันขึ้น
นี่นะคะนางเอกเรากำลังเลื่อนอยู่ เลื่อนอย่างสวย เลื่อนมาตามถนนใหญ่นะคะ
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
จะไปดูบนภูเขา จะไปชมวิวกันนะคะ
กินลมชมวิว
ใช่ กินนมชมวิวเหรอ
เห็นวิวเฉยๆก็พอแล้ว โอ้โหทำขึ้น
ก็ไกลอยู่นะ เดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้เนาะกว่าจะถึงนะคะ
ใช่
ที่เราปลูกถั่วลิสงไว้นะ
ไป
คุณแม่น่าจะไปถึงแล้วมั้ง
นี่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  มันไฟเขาอยู่ ไปด้วยค่ะ
ไปเดี๋ยวตามไปดูที่นู่นเลยนะคะ ว่ามัน มันมีหญ้าหรือว่ามีถั่วลิสง ทางขึ้นไปสวนนะคะ รกมากเลย
เอาเนี่ย เล่นเอาถุงข้าวต้องหา
ดูทางให้ อะไรออกมาก็ไม่เห็นเนาะ โจรห้าร้อยออกมาก็ไม่เห็นเนาะ
ตอนนี้สายเสียอยู่วะ
เออห้องจี้จี้เนาะ
ไม่ใส่แล้ว
แมงอะไรนะทางไทยเขาห้องทั้งหมดแมง แมงจ้าเหรอ ไม่รู้ว่าเรียกอะไร
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วค่ะที่เรา เหมือนทราบอ่ะ
แมงจ้า
เอา
โอเคไหมหน้า
โอเคไหม
ดูดิดูทางขึ้นสิ
มันไม่ใช่ทางขึ้นหรอ เอาแล้ว
มีแต่หญ้าออกเต็มเลย
ขาโคตรอ่ะ เหนื่อย
เหนื่อย ขึ้นภูเขาแล้วเหนื่อย ถึงแล้วนะคะสวนถั่วลิสงกับข้าวโพด
มีเลย เป็นแค่เธอเรื่องตัว
มีหญ้าหรือว่ามีอะไร เต็มเลย
ยานะ
สวยมากเลย
สวยงาม
สวยเพราะหญ้าหรือว่าสวยเพราะอะไรไม่รู้อะ
เออยาก
ถึงแล้วนะคะ ก่อนจะถึงเรียนเอาฉันเหนื่อยเลย ดินใหม่อะ
นี่
นี่
โหมันก็เออมันนี่ นี่นี่ ไปกอกที่ไหนกัน
โอ้
เขาที่กัน
ดินใหม่ อะ
อันนี้ตัวนั้นไอ้กอกที่ไหน
ใจมันใจ เป็นต้นยาง
อ่าเดี๋ยวให้แม่แค่นี้ชอบแบบงามๆดู
นี่นะคะนี่ของคนอื่น
มันไม่แค่ตายแค่
นี่ของเรา
มันโหมากดีโทษอยู่เนี่ย
คนละเจ้าละเจ้า
เดี๋ยวดูกันอ่ะ
มันตายหมดเลย
วาย
มันเหลืองหมดเลยเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ร่มๆหรือเปล่า
วาย
ทางเข้าก็แบบ ยากแสนลำบาก
โอ้ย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 
ค่อยๆเดี๋ยวนางเอกเรา บาดเจ็บ
ไม่หรอ พูดแบบนั้น
อย่าพูดแบบนั้น
เอาดอกเมียง
นี่นะคะหญ้าหรือว่าถั่วลิสงก็ไม่รู้หญ้าก็มีถั่วลิสงก็มี ถูดินนะคะที่นี่จะเรียกถูดินโถดิน
เอามือกำมา
ถอนหญ้า ถอนหญ้ามันมันกินโห <laughs> ไม่ดูที่นั่นเรียกอะไร
มันมันกินหง
มันไม่ใช่วันนั้นที่เขาลงไว้เข้ามาคอมเมนต์นะมันช่างก็
มันใช่ไหม
มันแก้วไอ้วะมันนี่ช่างก็มู้ใช่
เราปองใส่ไปแล้ว
ใส่ถุงมือก่อน
ดุย หวานมากเลยเนาะ
นี่นะคะหลังจากที่เราถอนหญ้ามาได้สักพักหนึ่งจะเสร็จแล้วนะคะ
พักนี้
<laughs> สักพักหนึ่ง
เออ
<laughs> นอนไหม
นิดนึง
สักพัก นานอยู่
เราจะพักแล้ว
ใกล้ๆหน่อยสิ
มันออกเลย
สวยไหม
มันไม่สวยแล้ว
ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยสิ
เอ้ยไม่เคยออกแล้ว
ยิ้มไม่ค่อยออกแล้ว นางเอกเราไม่มีแรงแล้ว เดี๋ยวต้องไปเติมแรง เติมได้ดี น้ำมันหรอ
ไปแล้ว ไปเครื่องจักร
ไม่ใช่เครื่องจักร
ใส่น้ำมันให้ด้วยนะ
ใส่น้ำมันได้ด้วยนะคะทุกคน
เนาะ
นี่นะคะถั่วลิสงก็ได้ ถอนหญ้าแล้วก็มีถั่วลิสงด้วย ถั่วลิสงที่มัน
ไปอารุชุกมาไปใส่หูตู้แน่
ปี ปีที่แล้วเราเราปลูกแล้วแล้วก็
ๆมันเจ้าคุมหูอ่ะ
เรามาเด็ดแล้วก็เม็ด
อ่ะ
เม็ดเม็ดมันตกตรงนี้แล้วมันก็เลยออกมานะคะมันก็เลยแก่
ฮะ จำได้บ่อยคือน้องไงดิ
ไอ้ที่เราปลูกนี่ยังไม่แก่นะคะ ถั่วดินเหอะอะ
อืมเป็นเหือ
ถั่วดินปีที่แล้ว
เป็นเหือ เป็นเหือ เป็นเนาะ
ที่ใส่ก็ไม่เอามา
เสร็จไปยัง
ใส่พยาง <laughs> พยางกันฝน
อีเนื้อเป็นก็มีใช่ไหมเนี่ยจำได้ปลาถั่วดินนั่น
ถ่ายหน้าชัดๆหน่อย
กำเดียวก็
พูดอะไรอยู่คนเดียว
ถั่วดิน คุยคนเดียว
คุยได้เหรอ
ได้ พูดเองเลย เออเออ อารมณ์เป็นนี้ก็
เยอะอยู่นะคะทุกคน
เราโปโยอยู่เนี่ย
เนี่ย
มือเป็นไงเชีย
เออก่อนดีกันนู่นเนาะแม่อันก่อนนี่สักก่อนเถอะเลยเนี่ย
โอ้โห
เม็ดมันเยอะมากเลย
มันมีปลาเดียวนี่
ให้หูเลยมัน วันนี้มาเก็บถั่วลิสงไปกิน มาถอนหญ้า อันนี้คุณแม่ปลูกข้าวโพดไว้นะคะมีไหนต้นข้าวโพดอ่ะมีแต่หญ้าเนี่ย ต้นข้าวโพดมีแค่นี้ นอกนั้นเป็นหญ้าหมดเลย ดูสิ
โอ้ย
ต้นข้าวโพดมีไหนไม่รู้
อาก้น <laughs> ใหญ่จี
หญ้าเต็มเลย ข้าวโพดมีไหนไม่รู้
คนมาหนังเนี่ยมันหายร้อยหนึ่งเลยเด็
นี่นะคะ ที่นู่นๆมีแค่นี้เอง ต้นข้าวโพด
ได้ใจดีเนาะดีอยู่กะ
นี่เนาะได้ครับ
มากุนมาใช้วะ
อืม นางเอกเราเด็ดถั่วลิสงอยู่ ถั่วดิน
โหดี
ถั่วดินนี่ครับ
เล่นน้อง
ถั่วดินลงถ้าหน่อยๆกันเนาะ
ตัวนี้น้อยกันเนี่ย มันตั้งใหญ่เลยเนี่ย
ยังไม่ใหญ่หรอ
มันติดกันเนี่ยเป็นตัวนี้เธอด้วย เออมือนี่อันตรายอ่ะ
ได้เยอะละ พอกินแล้วแค่นี้ก็
พอแล้ว
ใช่ไหม
พอแล้ว
อืม
ไม่พอก็ไม่มีแล้ว
ไม่พอก็ไม่มีแล้ว ใช่มัน มันออก มันออกแค่นิดเดียวเองนะ
Why? No.
ที่ใส่ก็ไม่เอามา
ยังไม่
ใส่ผ้ากันฝน
อืมจับสิ เอาเลยพากันพอแล้ว
ไป ผ้ากันฝน
กันพอได้กันเดียว
กันแดดไม่ได้
อย่างมันด้านเลย
กันฝนอย่างเดียว เอาตึงกูว่าโมบายติดตุบเข้าหันนี้กันเนาะทำมือซอ
นี่ห้อยอย่างนี้เนี่ย
ที่จริงแล้วอันที่ข้าวโพดที่สวยๆนี่ไม่ใช่ของเรานะของคุณน้าเขา
ของเรานู่น
ของเราไม่มีเลยมีแต่หญ้า
นู่น
มีอยู่นิดเดียว นี่หญ้าเต็มเลยมีนิดเดียวมีแค่นั้นแหละ
อร่อยกว่าครั้งเป
นอกนั้นที่อันสวยๆเป็นของเขาหมดดูสิ เขามาถอนหญ้าไงมันก็เลยสวย
อารุปมเป้นี่จ้ะ
เนี่ยได้ทั้งไอใดนะอันเนี้ย
หอย
อีหอยที่นี่เขาเรียก ไอที่นู่นเขาเรียกอะไรนะมาละขี้นกอะไรหรือเปล่านี่แหละ
เออมันใช่เลย
ใช่ป่ะ
อารุนัก
มาละมาละใช่ไหมมาละ มาละขี้นกใช่แหละ
มาละมาเลย
เหมือนจะใช่ เรียกผิดหรือว่าเรียกถูกเดี๋ยวเราจะไปตามหาถั่วลิสงอีกนิดนึงนะคะ
นี่นี่นี่ ยังยากกันนะ หมอยก็แคบแค่นี้
ไปไปตามหาถั่วลิสงอีกนิดนึง ยังไม่พอกิน
เขาไว้กับกู
ดูไอ้รองเท้าสิ เดินไม่ไหวแล้วทุกคน
เอาบอมเป้
ดินมันติดอ่ะ
หนักมากเลย
ใช่
เป็นโลจ้ะ
รอง รองเท้าอะไรนะเขาเรียกที่นู่นอะ รองเท้าอู๊ดหรือเปล่า
แค่โอ๊ต
แคบโอ๊ตที่นี่แคบโอ๊ต ที่นู่นรองเท้ารองเท้าบูทหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ใช่หรอพี่น้อง
เราออกแบบสำเนียงภาษาไทยไม่ค่อยได้ไงเพราะว่าเราไม่ใช่คนไทย เราอันไหนที่ผิดผิดถูกถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อืมถูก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 เออ
มีไหม
หนูก็มากินเหอะมีใช่
เออมีด้วยอ่ะ เนี่ยมันจะออกตามหญ้านี้นะคะถั่วดินปีที่แล้ว
แต่ว่าอยาก
ที่เราปลูกไว้ยังไม่มีหน่วย ได้ไหม
อืมนี่ค่ะ อืม นี่
นี่นะคะ ใส่ตรงนี้ที่ใส่ก็ดูหรามากเลย
ดีจริง
มันดีของเขาดี
ของเขาดีตามมาเลยของเขาดี
ตามไปหรอ
อันนี้ตริงยากนะ
หันมาบ้าง
ตริง
นั่น ไปหามันนะเดี๋ยวจะไปรอที่มันร่มๆหน่อยร้อนแล้ว
ไม่อยากจะไป
นี่นะคะตอนนี้เราก็มาดูสวนถั่วลิสงกับข้าวโพดเสร็จแล้วมาถอนหญ้ามันด้วยนะคะ
ใช่แล้วโอ้
แล้วก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะได้ทั้งถั่วลิสงไปนะคะก็ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนร้อนอยู่แต่แดดไม่ออกแต่ว่ามันร้อนเนาะ
ใช่แล้ว
เหมือนฝนจะตกแต่ร้อนตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ